สวัสดีครับ กลับมาอยู่กับอันปฏิพัทธ์ออโต้อีกหนึ่งคลิปนะครับสำหรับคลิปนี้เนี่ยอันก็จะพาตัวรถเก๋งเข้ามาอีกหนึ่งรุ่นนะฮะใครเป็นสาวก วีออส ไม่ควรพลาดเลยนะครับ แล้วก็ภายในเดือนตุลาคมนี้มีโปรโมชั่นดีๆ มานำเสนอให้นะครับถ้าเกิดเข้ามารับชมเป็นครั้งแรกนะครับรบกวนฝากกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งนะครับเป็นกำลังใจกับพวกเราด้วย แล้วก็จะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนหรือว่าการอัปเดตตัวคลิปวิดีโอใหม่ๆนะครับจากร้านรถยนต์มือสองปฏิพัทธ์ออโต้นะครับเรามาเริ่มรับชมตัวรถกันเลยดีกว่าครับสำหรับคลิปนี้เนี่ยอันพาเจ้า TOYOTA VIOS นะฮะ 1.5 ตัว E รถปี 2017 นะครับถ้าเกิดเรานับกันตามเจนเนี่ย 1 2 3 เป็นตัว All New นะฮะเริ่มเป็นตัวเครื่อง 2NR ตัวรุ่นนี้เป็นตัว Gen 4 นะครับถ้าเกิดนับกันในส่วนของตัวตามเจนนะฮะรุ่นนี้คนจะแปลงกันเยอะมากนะครับอาจไม่ทราบสาเหตุนะว่าเป็นเพราะว่าอะไรในเรื่องของตัวความหล่อด้วยหรือเปล่า ในเรื่องของตัวความดุด้วย หรือว่าในเรื่องของตัวความแปลกใหม่ แต่ถ้าเกิดถามว่าดูกันแบบสายตาเปล่าแบบนี้เนี่ยสวยรูปทรงเฟี้ยวรถมีทรงมาตั้งแต่โรงงานนะครับในส่วนของตัวไฟหน้านะฮะก็จะเป็นตัวหลอดไส้ธรรมดานะฮะอันนี้ถือว่าเรานับเป็นตัวรองท็อปนะครับแล้วก็จริงๆเนี่ยถ้าเกิดตัวช่องนี้เนี่ยมันจะเป็นตัว Daytime Running Light นะครับสามารถใส่เพิ่มเติมได้นะราคาไม่ค่อยแรงมากเท่าไหร่นะครับแล้วก็ตัดหมอกนะฮะหรือว่าตัวสปอตไลท์มีให้แล้วนะครับรถเป็นสีขาวเดิมโรงงานไม่เคยชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมหรือว่าจมน้ำตัดต่อผิดกฎหมายนะครับอันนี้ไม่มีแน่นอนเรารับประกันในเรื่องของตัวคุณภาพสำหรับในส่วนของตัวเด่นๆเลยนะก็คือจะเป็นในเรื่องของตัวกันชนด้านหน้านะครับตรงนี้เนี่ยถือว่าสวยมากนะครับเพราะนั้นเนี่ยในเรื่องของตัวรถที่มันเป็นสีขาวกับกันชนตรงนี้ที่มันเป็นสีดำด้านเนี่ยอันนี้ถือว่าเฟี้ยวเลยวัยรุ่นชอบแน่นอนนะครับเรามาดูในส่วนของตัวเครื่องกันต่อครับสำหรับตัวเครื่อง 1.5 ลิตร ก็แน่นอนอยู่แล้วนะฮะตัวนี้ก็จะรองรับเชื้อเพลิง E85 แล้วนะครับก็จะเป็น Dual VVTi 4 สูบเรียงนะครับตัวเครื่องเดิมนะฮะไม่มีคราบน้ำมันเครื่องไหลเยิ้มนะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของตัวคานหน้าแก้มข้างเม็ดอาร์คนะฮะตะเข็บต่างๆเดิมจากโรงงานหมดทุกจุดนะครับสภาพคันนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะสวยมากอันนี้ผมพูดตรงๆเลยนะไม่ได้อวยนะครับทุกอย่างที่รีวิวหรือว่าทุกอย่างที่พูดออกมาจากในตัวคลิปวิดีโอนะตอนนี้เนี่ยคือความรู้สึกแบบล้วนๆนะครับต่อมาเรามาดูด้านข้างกันต่อครับสำหรับในส่วนของตัวล้อเนี่ยเป็นอลอยนะฮะสีเทาเดิมโรงงานนะครับแต่ในส่วนของตัวล้อเนี่ยตรงนี้ก็จะเป็นตัวปี 17 ถามว่าแม็ก วีออสเนี่ยได้ไหมได้นะครับคุณลูกค้า ได้นะถ้าเกิดจะต้องการใส่ตัวล้อแม็กด้วยนะครับแต่ตัวรุ่นนี้เนี่ยบอกให้ตายโหงตายห่าแล้วแต่ต้องจัด fitment นะฮะจัด fitment ลงกว่านี้สักนิดนึงรถสวยมากทรงดีเลยนะครับ วีออสคือเป็นตัวรถ standard อยู่แล้วนะฮะเป็นรถตลาดที่ซื้อง่ายขายคล่องราคาถูกสามารถหาได้ง่ายนะครับแล้วก็ในส่วนของตัวอะไหล่หรือว่า accessory ต่างๆเนี่ยคือ มันไม่ได้น่ากลัวเหมือนแบรนด์แบบตัว H นะครับเพราะนั้นเนี่ยน่าเล่นมากนะฮะแล้วก็ในส่วนของตัวไฟเลี้ยวนะฮะก็อยู่ตรงกระจกมองข้างนะครับก็จะเป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับสีด้านข้างเดี๋ยวก่อนออกจากร้านเราก็จะมีบริการขัดสีเคลือบผิวให้นะครับแล้วก็เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องเช็คระบบไฟตั้งศูนย์ถ่วงล้อพวกนี้คือเราก็ต้องทำให้หมดอยู่แล้วก่อนส่งมอบนะครับแต่อีกอย่างเนี่ยที่อ่านว่ามันเป็นตัว แปลกตานะฮะก็คือในเรื่องของตัว body อ่านว่ามันน่าจะยาวขึ้นมานิดนึงนะครับในเรื่องของตัว body นะมันน่าจะยาวขึ้นมาสักนิดนึงนะครับแต่ว่า ถามว่าตัวจุดโดยรวมมันเนี่ยไม่ได้แบบเอะอะไรซะมากมายนะครับคราวนี้เรามาดูด้านท้ายกันต่อดีกว่าครับท้ายนี่ไม่ต้องพูดอะไรกันเยอะเลยท้ายเดิมนะครับท้ายยังเป็นเหมือนตัวโฉมเดิมอยู่นะครับก็จะเป็นตัวฝาท้ายเดิมนะฮะสีขาวล้วนนะครับจริงๆตัวดาบฝาท้ายตรงนี้เนี่ยน่าจะให้มาเป็นแบบโครเมียมนะฮะหรือว่าเป็นตัวสีเทาดำอันนี้อันว่าสวยนะหรือว่าเป็นตัวสีดำด้านก็ได้นะครับแต่ว่า มันเรามีแค่กุญแจน็อตไม่กี่ตัวมันก็สามารถสับเปลี่ยนได้อยู่แล้วครับส่วนของตัวโคมไฟท้ายนี่ไฟเลี้ยวไฟเบรกใช้งานได้ตามปกตินะครับโลโก้ทุกอย่างอยู่ครบแล้วก็เซ็นเซอร์ถอยหลังให้2จุดอันนี้คือในส่วนของตัว body รอบนอกทั้งหมดเราเข้าดูด้านในกันต่อครับสำหรับในส่วนของตัวด้านในนะฮะคอนโซลด้านหน้านะครับก็จะมีเป็นตัวแอร์แบ็กหรือว่าถุงลมนิรภัยคู่หน้ามาให้นะครับแต่สำหรับอันเนี่ยอันเพิ่งเคยเห็นตัว gen นี้เนี่ยน่าจะเป็นครั้งแรกนะครับแต่จริงๆถามว่าเคยมีมาก่อนหน้านี้ไหมเคยมีแต่จำไม่ได้แล้วเพราะมันค่อนข้างที่จะนานมากนะครับเพราะนั้นเนี่ยคันนี้รีบเข้ามาใหม่ล่าสุดเนี่ย อีกอย่างเนี่ยอันว่าในส่วนตัวด้านในเนี่ยมันน่าจะมีทั้งเป็นแบบดำแบบนี้แล้วก็น่าจะมีเป็นแบบตัวที่เป็น two-tone ด้วยนะฮะแล้วก็สับตัวเครื่องเล่นเนี่ยอันนี้เนี่ยคือเสียอย่าง Vios ให้ option มันน้อยมากนะครับแต่ถ้าเกิดโดยรวมแล้วเราดูเนี่ยคือมันไม่ได้มีผลกระทบอะไรต่อการใช้งานนะครับก็จะเป็น CD วิทยุ MP3 ปกติทั่วไปจริงๆน่าเชื่อมต่อบลูทูธได้นะฮะอันนี้อาจจะยกนิ้วให้เลยกดไลค์ให้เลยนะครับแล้วก็แอร์ก็เป็นแบบปรับ manual เหมือนเดิมนะครับด้านล่างตรงนี้ก็จะมีตัวช่องเสียบไฟนะฮะแต่ว่าสิ่งที่มันเปลี่ยนแปลงเนี่ยก็คือจะเป็นในเรื่องตัวฐานเกียร์เพราะว่าถ้าเกิดของเดิมเนี่ยไม่สวยเลยนะฮะถ้าเกิดเป็นตัว E เนี่ยอันนี้คือเราต้องยอมรับนะครับก็คือจะเป็นตัวสีบรอนซ์ด้านโอ้ my god นะฮะตรงนี้ก็จะเป็นตัวเกียร์ CVT นะฮะแบบ7 speed นะครับสามารถ change เล่นแบบ manual ได้นะครับแล้วก็สำหรับกุญแจก็จะเป็นตัวรีโมทนะฮะกระจกปรับไฟฟ้ามีตัว central lock ให้นะครับและมองข้างก็พับไฟฟ้าเช่นเดียวกันนะครับส่วนสำหรับตัวเบาะนะฮะอันนี้สวยจริงอันนี้สวยจริงสวยว่าตัวโฉมก่อนเยอะเพราะว่าถ้าเกิดเป็นตัวปกติเนี่ยมันจะเป็นเบาะผ้านะครับเป็นเบาะผ้ากำมะหยี่ปนกับตัวผ้าธรรมดาแต่นี่คือเบาะหนังเลยหุ้มหนังเลยนะฮะภายในกว้างนั่งได้สบายนะครับแล้วก็ในเรื่องตัวการโดยสารด้วยขับขี่นะครับวิสัยทัศน์ในการมองทุกอย่างเนี่ยคือโอเคหมดแล้วก็อีกอย่างที่มันเพิ่มเติมขึ้นมาสำหรับตัว E โฉมนี้นะฮะก็คือในเรื่องของ traction control นะครับแต่ถ้าเกิดถามว่าตัวโฉมนี้แล้วมีไหมก็มีเช่นเดียวกันนะครับจริงๆน่าจะให้มาเป็นพวงมาลัย multifunction แต่ส่วนใหญ่ถ้าเกิดเน้นในเรื่องตัวแต่งสวยเนี่ยเปลี่ยนเป็นโมโมนาดี้กันหมดอยู่แล้วอันนี้อันเชื่อเลยนะครับไม่ต้องของแท้ก็ได้นะฮะเทียบแท้หรือว่าเป็นตัวงานเทพแค่นี้ก็ถือว่าหรูแล้วนะครับในส่วนตัวความคิดของอันนะครับเดี๋ยวเราไปสรุปกันหน้ารถแล้วก็บอกราคาสับคันนี้กันอีกทีหนึ่งไปครับ เรียบร้อยกันอีกหนึ่งคันนะในส่วนของตัว 1.5 ซีดานคันนี้นะครับก็เป็นรถอีกรุ่นหนึ่งที่น่าใช้มากๆนะครับวันนี้อ่านพูดเรียนให้ทราบจากใจจริงนะฮะแล้วก็ภายในเดือนนี้อย่างที่อ่านเกริ่นไว้ในช่วงตอนแรกนะครับบอกราคาก่อนดีกว่าสำหรับคันนี้ที่ร้านเราจะตั้งราคาขายอยู่ที่ 389,000 บาท อันย้ำนะครับ 389,000 บาทไม่ว่าคุณลูกค้าจะมีเครดิตหรือว่าไม่มีเครดิตก็แล้วแต่ผ่อนสบายๆสำหรับในส่วนของตัว วีออส ตัว gen ใหม่แบบนี้นะครับเพราะนั้นเนี่ยถ้าเกิดใครที่กำลังมองหารถใช้งานสักคันหนึ่งหรือว่าอยากปรับเปลี่ยนจากมอเตอร์ไซค์กลายมาเป็นพวกแบบรถเก๋งพวกนี้กันแดดกันฝนแอร์เย็นเพลงเพราะ body สวยด้วยแม็กก็แถมให้นะครับตรงนี้ไม่ต้องเป็นห่วงเลยนะฮะคุ้มครบจบภายในร้านเดียวแน่นอนคราวนี้ในเรื่องของตัวโปรเสริมครับถ้าเกิดคุณลูกค้าออกรถภายในเดือนนี้ผ่อนอีกทีปีหน้าออก64ผ่อน65หรือว่าขับฟรี90วันด้วยกันคุ้มอยู่แล้วครับเพราะนั้นตรงนี้เนี่ยยิ่งสำหรับคุณลูกค้าที่กำลังมองหารถอยู่ต้องปฏิพัทธ์ออโต้เท่านั้นสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปหน้าฝากกดติดตามเพจปฏิพัทธ์ออโต้นะครับแล้วก็ช่อง YouTube ของเรานะฮะเป็นกำลังใจให้พวกเรากดไลค์กด Subscribe เดี๋ยวคลิปหน้ามีรถรุ่นไหนเข้าใหม่เดี๋ยวมารีวิวแล้วก็แนะนำให้กับคุณลูกค้าได้ดูกันอีกทีหนึ่งสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ